สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ฟิล์ม รัฐภูมิความลับ 13 ปี ออกวงการเพราะผู้หญิงคนนี้-ลูกชายเพียงหนึ่งเดียวที่ยอมรับเป็นลูกหากย้อนไปเมื่อหลายปีก่อนกับกรณีที่นักแสดงสาวแอนนี่ บรู๊คออกมาเปิดเผยว่าพ่อของลูกตนคือพระเอกหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิ สร้างความฮือฮาให้กับวงการบันเทิงไม่น้อย เพราะหนุ่มฟิล์มคือพระเอกเบอร์แรกๆของวงการบันเทิงในขณะนั้นและเมื่อหลังจากมีข่าวฉาวทำให้ชีวิตที่กำลังกลับมารุ่งเรืองสุดๆอีกครั้งของหนุ่มฟิล์มต้องดิ่งลงอีกครั้งถูกต้นสังกัดพักงานเป็นเวลา2 ปี เพราะต้องรอเคลียร์เรื่องลูกกับแอนนี่ซึ่งหนุ่มฟิล์มได้เปิดใจถึงชีวิตขาลงของตนเองในตอนนั้นแบบหมดเปลือกว่าต้องหนีไปทำงานบริการที่ต่างประเทศในช่วงที่ไร้งาน โดยหนุ่มฟิล์มเล่าว่าดูเป็นแมวก้าวชีวิตเจอข่าวมาเยอะก็อยู่มาได้ผมมองว่าข่าวเป็นแค่หัวข้อที่คนเอาไปพูดกันแต่ความจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราคือเราต้องชัดเจนถ้าวันนี้เราชัดเจนกับตัวเองสังคมก็จะชัดเจนกับเราจริงๆแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าวงการเราดีขึ้นตรงที่ว่าคนเริ่มเข้าใจโลกไม่เหมือนก่อนในสมัยที่เราเป็นดารามีแฟนก็ผิดเมื่อก่อนดาราทำธุรกิจคนจะมองว่ากระแสตกแต่ทุกวันนี้ใครไม่มีธุรกิจของตัวเองกลับโดนด่าว่าไม่ฉลาดโลกทุกวันมันเปลี่ยนไปหมดแล้วผมก็พลิกผันตัวเองไปตามกระแสเลยยังอยู่ได้ถ้าเกิดมัวแต่ยึดติดก็คงไปกับอดีตไปแล้วมันเป็นเรื่องผู้หญิงและเด็กผมก็จะไม่พูดอะไรที่เซนซิทีฟเพราะผมต้องให้เกียรติบุคคลเหล่านี้แม้กระทั่งว่ามันคือความถูกต้องต้องยอมรับสังคมไทยเอาความสงสารอยู่เหนือความถูกต้องเราต้องรู้มันก่อนว่ามันคืออะไรเราก็พูดอะไรที่มันกลางๆให้เขาคิดเอาเองเขาคิดไม่ได้ก็ไม่เป็นอะไรแต่เราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราทำอะไรถ้าผิดแล้วยังมาเถียงยังไงคนก็ไม่ให้อภัยหรอกและสำหรับน้องตีนายหนุ่มน้อยหน้าตาน่ารักซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เคยออกมาเปิดเผยว่าน้องเป็นบุตรชายของเพื่อนสนิทของคุณแม่ที่คุณแม่รับอุปการะและดูแลเหมือนบุตรแท้ๆนั่นเองและน้องยังฉายแววความหล่อมาแต่ไกลอีกทั้งยังพาไปออกกองละครด้วยบ่อยๆและหลังจากที่รับดูแลน้องตีนายมาหน้าที่การงานก็มีแต่ขึ้นกับขึ้นและฟิล์มเองก็ยังทำหน้าที่เป็นคุณพ่อได้ดีอีกด้วยทั้งทำอาหารให้น้องเวลาไปเที่ยวที่ไหนก็มักจะพาน้องตินายไปด้วยเสมอถ่ายคลิปความน่ารักของน้องตินายลงโซเชียลให้แฟนๆได้รับชมเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากโซเชียลนิวส์
ขอบคุณครับ